สวัสดีท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะฝ้ายจะมาในหัวข้อวิธีสังเกตบอนที่ถูกเอาหัวออกไปแล้วนะคะ ก็คือไม่มีหัวแล้วนะคะ ว่าอาการน้องจะเป็นยังไงนะคะ อย่างในแถบนี้นะคะ ทั้งแปลงเลยนะคะ เป็นบอนที่ถูกเอาหัวไปเมื่อเช้านี้นะคะ ก็คืออาการแรกที่จะแสดงออกเลยก็คือมีความ โศกเศร้าเหี่ยวโรยนะคะ คอตกกันไปแถบๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เอาวิธีนี้ไปเป็นวิธีสังเกตเลยนะคะ ถ้าไปเจอบอนที่น้องดูเศร้าๆนะคะ เวลาไปซื้อนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ว่าน้องเพิ่งถูกเอาหัวออกไปนะคะ อาการจะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างต้นแรกนะคะ ชื่อเพชรเจ็ดสีนะคะ เห็นไหมคะเพิ่งถูกเอาหัวออกไปวันนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ถ้าเราได้ไม้ที่เอาหัวออกแล้วนะคะเขาเรียกว่าไม้จอมค่ะ น้องจะเกิดหัวเร็วแล้วก็แข็งแรงนะคะ แต่ต้องให้ได้ไปในราคาที่ไม่มีหัวนะคะ ราคาของไม้จอมค่ะ เห็นไหมคะสวยๆเลยค่ะ นะคะ อย่างต้นนี้ก็คือท้าวทศพลนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ กัดแดงนะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็น พญาพันวังนะคะ กัดแดงๆเลยค่ะ อันนี้เพิ่งเอาหัวออกไปเมื่อเช้านะคะ ไม่ต้องห่วงก็คือเดี๋ยวน้องจะคอตั้งขึ้นนะคะ คอตั้งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่ได้ไปแล้วเนี่ยฝ้ายย้ำอยู่เสมอเลยนะคะ ได้ไปแล้วไม่มีหัวนะคะ นั่นคือข้อดีนะคะ แต่เราต้องได้ไปในราคาที่ถูกกว่าไม้มีหัวนะคะ เราต้องถามเขาดีๆนะคะ ราคาไม้จอมนะ หรือว่าไม่มีหัวก็จะถูกกว่าไม้มีหัวนะคะ ข้อดีของเขาคืออะไรคะไม้จอมหรือไม้ที่หัวออกแล้วนะคะ 1 เกิดหัวง่าย 2 แข็งแรงนะคะ จะเกิดหัวไวนะคะ ปกติไม้ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเนี่ยจะมีหัวที่ผ่าได้นะคะ ก็อายุประมาณ 8-9 เดือนนะคะ แต่ถ้าไม้จอมหัวจะออกเร็วกว่านั้นนะคะ ไม่กี่เดือนก็ออกแล้วค่ะ แล้วยิ่งถ้าฝังดินลงไปในแปลงแบบนี้นะคะ หัวออกเร็วมากค่ะ อย่างต้นนี้คือชายชนนะคะเพิ่งถูกเอาหัวออกไปเมื่อเช้านะคะ ทั้งแปลงเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะคือ พรหมฤาษีนะคะ นี่นะคะ ก้านแดงนะคะพรหมฤาษีก้านแดงนะถ้ามัคควันรังสรรค์ก้านจะดำนะคะต่อไปค่ะ เพชรพันล้านค่ะ สวยมากนะคะ บอนเพชรพันล้านนี่เป็นบอนที่สวยมากค่ะ อันนี้คือนางรากสดนะคะ ตับนางสงกรานต์ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือหลวงราชเสน่หาค่ะ หลวงราชเสน่หานะคะ เป็นบอนเก่าโบราณหายากเช่นเดียวกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีสังเกตง่าย ๆนะคะ อาการของบอนที่เพิ่งถูกเอาหัวออกไปนะคะ ก็จะหิดโรยแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ผ่านไปหลังจากนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่กี่วันนะ คืนเดียวถึง2 คืนเท่านั้นค่ะ น้องจะชูช่อระออฟองขึ้นมานะคะ นะผ่านจากไปแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ฝ้ายก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ ก่อนจบคลิปนะคะ นอกจากวิธีสังเกตแล้วนะคะ ว่าน้องจะมีความโศกเศร้าหิดโรยนะ หลายวันอยู่นะคะ ไม่ใช่แค่วันเดียวนะคะ วิธีสังเกตนะคะ เวลาเราจะไปซื้อหัว ซื้อต้นไม้ที่อยากได้หัวเนี่ย ให้เราเอานิ้วช้อนเข้าไปนะคะ นิ้วช้อนเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ปรึบเนี่ยคว้านให้เป็นเนี่ยทรงเนี้ยค่ะ ไปชนหัวนะคะ นั่นแหละวิธีเช็คหัวนะคะ หรือถ้าร้านไหนเขาถอดหัวออกมาให้เลยนะคะ เรารู้จักเขาคุยกับเขา อันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของทางผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ วันนี้ฝ้ายขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปไว้กับแปลงบอนสวยๆนะคะ ถ้าเอาลงแปลงแบบนี้นะคะ เกิดหัวไวค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ